ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้ก็พ้อกันช่วงระยะบ่ายๆนะครับ
ครับสองใบ
ถามข้าวพี่น้อง แฟนเพลงแฟนเพจของแง่นาญานี่แหละครับ ฮ้อนหลายท่านผู้ชมเด้อฮ้อนทั้งเจ้าพี่น้องฮ้อนบ่น้อ
โอ้ยอยู่ใส่กับว่าฮ้อนเบิดครับ
ฮะ
ฮ้อนเบิดสุบัติสุเมืองรถ
มันว่ามันยางเขาได้เต่าคนเดียว
โอ้โหโตโตโต
อันนี้ยังงอใครเนี่ยมันมีห่มม่วงพ่อที่เป็นเงาอยู่
แม่นอยู่ครับ
บ้านก็ได้ก็พ่อ
ลม
ยังไข่อยู่นะท่านนี่ก็มันก็ล้มมาแห้งบ่ได้
โอ้ย แม่นครับ
ก็บรรยากาศก็ถือว่าพออยู่
ลมไปปุ๊บหัวนอกพื้นปั๊บพุ่นน่ะ
แม่น
ลมลื่นนะ
โอ้ ได้เนาะ
ครับ
กินเลี้ยงปูเองอ่ะ
ให้ได้เนี่ย
ทรงนี่
แช่แต่น้ำเอง
ฮะ
ให้ได้เนี่ย
ทิ้ง ไปใส่มาลูกเบิ้ง ทิ้งเนี่ย
เลยน้ำเบิดมือเพิ่นนี่
นะว่ามันยังหมามันง่วง
เบิ่งได้เพิ่นน่ะเปียกอยู่
นั่นธรรมดา พี่น้องเอ้ยก็ถามข้าวหาพี่น้องไปสละครับเพราะว่าบ่ได้ ไล่หลายมือแล้ว
แล้วมื้อนี้ว่าง
มื้อนี้ว่างมื้อวานก็ว่าเบิดมือเบิดคำ
บ่ว่าง <laughs> ว่างนี่ก็ได้
จักว่าไปใส่รถเนี่ยมีมือนี้เขาก็ได้อยู่บ้านเบิดมือเสียพัด
ครับ
เศร้าจากงานมานะ
เข้าบ้านมา3 มื้อแต่หักบ่ได้อยู่จักมื้อ
รู้จักมือ
ครับ
ก็คุยเรื่องนั่นละเรื่องการบ้านการเมืองนำผมก็บ่ ได้ไปเดือดร้อนกับผู้ใดดอกเพียงแต่ว่าอยากถามพี่น้องว่า พี่น้อง สิเรียกผู้ใด ก็คอมเมนต์มาให้ฮู้จักแน่เด้อ
มันแม่นอยู่ติ
เอามันเปลี่ยนคอมเมนต์ซื่อๆเนาะ
โอ้ยจากแล้วเลือกไปก็เลือกคนที่รักพรรคที่ชอบตัว
เรียกคนที่รักมัก
มักที่ชอบพรรคที่ชอบ
คนที่ชอบ
ก็อยากรู้ล่ะ
ก็
FC สิเรียกผู้ใด
ก็อยากฮู้ละว่า FC พี่น้องคือพี่น้องก็อยู่ในใจพี่น้องนั่นล่ะครับผมจึงถามข่าวพี่น้องซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ อันนี้คือใกล้เลือกตั้งแล้ว
อยากให้มันได้รัฐบาลที่ดี
ครับผม
หรือพี่น้องว่าอยากเห็น อยากได้ รัฐบาลเก่าที่ยังอยู่นั่นก็เรียกเพิ่นผมก็บ่ได้ห้ามหรอกครับ
แม่นอยู่ครับผม
บ่ได้ห้ามหรือพี่น้องอยากเปลี่ยนรัฐบาลใหม่สิก็แล้วแต่พี่น้องสิตัดสินใจเอง
บ่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง
ผมบ่ได้ฝักใฝ่ พรรคใดพรรคหนึ่งก่อน
แม่นครับผม
ความดีก็อยู่ในใจพี่น้องล่ะ
มีครับมีอยู่พรรคหนึ่งที่อาจารย์มากที่สุดครับ
พรรคหยัง
พักผ่อนนอนหลับอยู่เบิดมือครับมื้อนี้หาก็ตื่น <laughs> มันเป็นไง
บ่ได้หลับดอกข้อยไปทวนเพลงไปอ่านหนังสืออยู่ในห้องแอร์นั่นล่ะ
อยู่ในห้องแอร์นะเพราะว่ามันหลับที่สนุก
บาดนี้ก็สิอยู่บ่โดนบ่ได้
เป็นอย่างครับ
มันก็เย็นอยู่ดอก ค่าไฟแพง หาหยุมหลังมึงเลย
<laughs> ว่างันผมก็เบิ่งอยู่ว่างนึงเนี่ย
มึงหยัง
ค่าไฟแพง ทั้งคุณแจ้งกันไปบ่ได้อยู่ค่าไฟคือแพงแท้ว่าซั่น
สามทอดสี่ทอดเนาะ
ครับ
ค่าไฟมันเก็บหาเป็นซั่นมันก็แพงตัว เว้ยพี่น้องอ่านเบิ่งรถที่เขาลงมานั่นน่ะ
ครับ
มันมีขั้นตอนหลายๆขั้นตอน4คนหา3ช่วง4ช่วงมั้ง5ช่วงคนแหม
ซุมื้อเนี่ย
ค่าใช้จ่ายนี่แหม
โอ
แค่อัน้ โอ้ยจะให้เว้าดอกคือเจ้าของสิรู้มากผมบ่ให้เว้าดอกเว้ย
บ่แม่นนะครับผมวิเคราะห์เบิ่งแล้ว
นะ ว่าเลย
ที่ค่าไฟบ้านใหญ่น่ะย่านแพงบ่แม่นแนวนั้นเด้ครับ
เป็นหยัง
ลืมปิดแอร์ครับ
หาเงินบ่แม่นหน่วยไฟแหม
โอ้โห
หน่วยหนึ่งมันหลายบาทได้เอา
ครับผม
แล้วเบิดประเทศเนี่ย
อืม
มันสิเงินจากพันล้านจากหมื่นล้านเจ้าว่า
โอ้แม่นเหรอเว้ยน้อง
เอ้าแล้วเงินสมัยนี้ยังบริหารบ่ได้ข้อยก็งึดจนวันขี้สิออกบ่ละไป เฉพาะค่าไฟเด้
ครับผม
ค่าน้ำอีกต่างหาก
โอ้ยบัดเนี่ยหนักกว่าเก่า
พี่น้องก็พิจารณาเอาครับพี่น้องครับก็
ครับ
อยากให้พี่น้องได้เลือก คนที่ดี นั่นแหละและอยากได้รัฐบาลที่ดีท
แม่นครับ
ี่เพิ่นมาบริหารบ้านเมืองให้ดีอีหลีนะ
ครับผม
เพราะว่า ต่างคนก็ต่างอยากเป็นรัฐบาลในเมื่อเป็นมาแล้วเนี่ย
แม่นครับ อืม
ความมุ่งหวังความตั้งใจ
อืม
ประชาชนที่เรียกออกไปเพิ่นก็อยากให้มาบริหารประเทศบ่อยากให้บริหารบ้านเมืองแล้ว
เข้าไปเราเฮ็ดคือคำเว้าได้บ่
เฮ็ดคือคำเว้าพี่น้องครับ
ครับผม
ก็ยังน้อยๆก็เฮ็ดให้การเกษตรอยู่ได้ล่ะครับ
แม่นครับ
พี่น้องชาวไร่ชาวนาลืมตาอาปาก
อืม
ก็สาธุสาธุสาธุ
ขอให้ค่าไฟลดลงครับ
พัก ก็พักนะ
<laughs> โอ้แพงอีหลีครับเดี๋ยวนี้
พรรคใดเขามาก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้สิ่งที่
ครับผม
พี่น้องคิดในใจนั่นแหละให้มันคือจังพี่น้องคิดเนี่ยมันบ่ได้100%ก็ได้จัก 60% นี่ก็ยังดี
แม่นครับผม
ความกินความอยู่ความลำบากขากรรมพี่น้องก็เคยสู่กันมาพากันไป
อืม
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนปานนี้ล่ะครับ
ครับ
ผมก็หัวก็ โอ้ยอย่าจะเว่าหลายกันจะเว่าไปจะว่าผมฟักไฟไฟหนึ่งไฟใดเนาะ
ก็เฮาบ่ฟักหรอกครับ บ่ฟักครับบ่แม่นไก่
บ่มันห่าน
ไก่คันไก่สิฟักอยู่
บ่มันห่านบ่มันเป็ดมันใหญ่กว่าไก่เด้ห่าน
พูดนะ โอ้ยยังไปให้ยังไปหาอีกอยู่
เอามันใหญ่กว่าเป็ดใหญ่กว่าห่านเนาะ
โอ้ยเอาไกลๆก็พอละ
ครับพี่น้องครับก็ พอกันมาพากันไปแต่ว่ากันเป็นโรคริดสีดวงอย่าลืมนี่เด้อนี่นะ
ไม่ยังล่ะ
สมุนไพรแก้โรคริดสีดวงของยายหนาย่านนี่แหละครับ
เนี่ยคือว่าคอมพิวเตอร์ป่ะเนี่ย
อันนี้บริษัทเขาผลิตซื่อๆบริษัทเขาจะโรงงานเขาจะผลิต
โอ้ อืม
แต่ว่ายาเนี่ยเป็นยาผมสังเกตบาง
สังเกตมองใดครับ
เงี้ยน่ะอยู่
โอ้เนี่ยมีรูปใหญ่นะเนี่ยอยู่เนี่ย
มีโรคผมติดอยู่นี้
นี่ครับมองฝานี่ครับ อืม
เขาเจ้าเป็นผู้ผลิตให้นะผมเขาเจ้าแล้วโลโก้ติดข้างให้
ครับ แต่ก็สังเกตได้บัตรหาคอมพิวเตอร์มันบ่คือกันเพราะมันคนละยี่ห้อนะคอมพิวเตอร์
บอก
<laughs> เอามาคอมพิวเตอร์หลายยี่ห้อดิเออต้องสังเกตฝาครับถ้ามีรูปใหญ่หน่ย่านจะเป็นของแท้ครับ
เห็นพี่น้องบนอยู่ว่าเศร้าไปใช้ก็ได้ครับ
บนว่าจังไดบัด
จมนี่แล้วจมว่าการ ค้าการขาย
อืม
ธุรกิจเอียงเดินหน้ากันก็บ่ได้
อืม
พี่น้องสังเกตเบิ่งสิแต่ก่อนนี่เนาะแต่ก่อนนี่ แม่ขายน้ำเลาะสายทางเต็มเด้อเอา
แม่นครับผม
เต็มขายสิ่งขายของขายซื้อมือไปเบิ่งแล้วมีแต่ตีนห้างเลย
โอ
มีแต่หม้องห้างเลย
โอ้บ่มีแม่ค้าแล้ว
บ่พ่อค้าไม่ขายเดี๋ยวบ่ใครมีก็น้อย
ใครเจ้าหนีไปใส่เบิดบัดเนี่ย
ก็เจ้าเศร้าขายมันไปหนาบ่ได้
โอ
เฮ็ดไป้ก็ขาดทุนไปแล้วก็บ่มีคนซื้อ
สาเหตุ นี่คือสาเหตุว่าซั่นเด้อ
ซุ่มซื้อก็จักสิเอาหยังมาซื้อเพราะมันหาเงินบ่ได้
อ้าวแม่นแท้บาทเนี่ย
เนี่ยแหละผมก็จึงมาคุยกับพี่น้อง
อืมอืมอืม
อยากให้พี่น้องเลือกพรรคที่ดี
ครับผม
เพิ่นเอาเงินมาให้เอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออเออ
ผู้ใดก็แล้วแต่เอาเงินมาให้เอาโลด
อ่า
แต่ว่าสิเรียก ไผก็อยู่ในใจของพี่น้องนั่นแหละครับ
อืม
เพิ่นเอาเงินมาให้บ่บาปหรอกเฮาบ่ได้ขอ
เออ
ถ้าเราคนย่านนี่เอาย่านบาป
ห่วยแม่นแล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ย่านบาปโอ้ยเพิ่นเอาเงินมาให้แล้วบ่กายเพิ่นมันสิบาปมันบ่บาปหรอกครับ
ครับผม
เฮาบ่ได้บังคับเอาเพิ่นแล้วก็บ่ได้ขอ
แต่เพิ่นภาษีว่าได้อย่าขายสิทธิ์ขายเสียงเด้อภาษีว่า
แม่นคือคันเพิ่นเอาเงินมาให้เฮานั่นแหละคือเพิ่นซื้อสิเท่านั้นน่ะบาป
เออ มันบาปตั้งแต่ผู้เฮ็ดคนแรกพุ่นน่ะติ
อืม
เออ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 
ก็ซั่นตัวเนาะเฮามีสิทธิ์เต็มร้อย
ครับ
ในเมื่อเฮามีสิทธิ์เต็มร้อยเนี่ยเขาเอาเงินมาให้เนี่ยเฮามีสิทธิ์ที่สิบ่เรียกเขาเนี่ย
เออเพิ่นว่าจังซี่ตัว
เนี่ย
มีเงินเอา มีเหล้ากิน แต่ไอ้นั่นอยู่ในใจแม่นไผอยู่ในใจเฮานี่ล่ะลดนะ
กับผู้ดีของพี่น้องนั่นล่ะ
ครับพิจารณาเอา
เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดก็แล้วแต่ว่าคนมันมักบ่คือกัน
ครับผม
แต่ที่แน่ๆพี่น้องก็ยำให้แหลกๆซะก่อนเข้าจังกลืน
โอ้
คันยำบ่แหลกแล้วมันสิคาคอ
อันนี้คือว่าคิดให้ที่
กลืนยาก
โอ้เข้าใจว่าเว้ย
เอาอีหลีตัว
คิดให้ที่แล้วก็จังค่อยอันนั้นวิเคราะห์ก่อน
ซ้ำกันกับอันยำซอยห่างบ่แหลกเนี่ย
เฮ็ดจังได๋
คือหยังอื่นเว้ยอื่นได้เอาบ่เนี่ย
เอออึก
เอียกฟงดองออก
มันคือโป่งออกมาข้างนอก
อันนึงมันคาแข้วนั่นเด้
ไอ้อีกอันนึงอ่ะ
อันนึงมันย้อนลงคอพุ่นแหม
แล้วมันดีดกลับบัดเนี่ย
เอียกหนึ่งฟงดอง เอียกฟงดอง
มันบ่เป็นหนังกระติก
ท่านผู้ชมครับพี่น้องเด้อเว้ากันนัวหัวกันม่วน
ครับผม
พี่น้องครับ อันนี้ก็คือความเป็นไปของพี่น้อง อันคอมเมนต์มาให้ฮู้จักได้เด้อให้ผมได้ฮู้จักในว่าพี่น้องสิคอมเมนต์มาหลายปานใด
เบิ่งกันอยู่บ่
พี่น้องสิเรียกไปจังใดนั่นนะ
เออโอ้
สิเรียกพรรคใดสิเรียกนโยบายของผู้ใดนะ
แม่นอยู่ครับ
ต่างคนต่างนโยบายออกมาเนี่ย มันก็พอฟังอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าหาลังนโยบายมันก็บ่พอฟัง
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เสนอมาในสิ่งที่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ดี
ครับ
แบบสู่อันนั่นล่ะ
เอากะเบิ่งเบิ่งอันใดจริงอันใดบ่จริง ผู้ใดเฮ็ดแท้บ่แท้ซั่นตัว เออ
เพิ่นความผู้เพิ่นรวยนั่นน่ะเพิ่นว่าเข้าใจเรื่องคนจนอีหลีเด้อเอา
เอ้าบ่ฮู้จักความจนเลยเหรอเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็คนมีเงินเนาะอยากหยังเพิ่นก็ซื้อกินอยากหยัง
ครับ
เฮาเป็นคนจนเนี่ยหาเช้ากินค่ำแม่นอีหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่นอยู่ครับผม
หาเช้ากินค่ำนี่มันบ่มีอีหลีเด้อสาธุผู้เพิ่นบ่มีก็บ่มีอีหลี
โดยเฉพาะช่วงนี้ครับแม่นไผก็เว้าคำเดียวกันโอ้ยหาเงินยากหาเงินยาก
แต่งถึงแต่สิหาเงินซื้อข้าวกอกหม้อนี่ก็ยาก
ครับ
ซื้อหยังอยู่หยังกินเก็บเป็นเอ็นอุ่นเนี่ย
เนี่ย
แล่นหั่นแล่นนี่
อืม
ค่ารถค่าลาก็แฮงแพงบัดนี้คันบ่แพงก็บ่ได้น้ำมันมันก็แพง
แน่มันก็เป็นจังซั่นน่ะมีแนวบังคับ
อืม
อืม
มันก็เลย มันกระทบเบิดทุกอย่างนั่นแหมเอา
ครับผม
กระทบเบิดทุกอย่างเด้อท่านผู้ชมครับ
อืม
ผู้ที่ผมเว้าไปนี่ก็อยากให้พี่น้อง คิดที
ครับผม
ยำแหลกๆคือผมเว้านั่นล่ะ
เอาโดยเฉพาะ
แล้วก็จังเลือก
โดยเฉพาะปีนี้ครับผมเอาปีนี้เลยอันนี้เจอกับผมเองนี่
ไผ
ผมไปเฮ็ดนา
เห็นหน้าเป็นหยัง
เอาไปเฮ็ดนาบัดนี้ค่าปุ๋ยนั่นแหมตะกี้ซื้อกระสอบละ800เอาพอทนถือว่าแพงอยู่ดิ เออชาวนาเฮาเนาะมันหาเงินยาก ปีนี้กระสอบละ1,500ครับขึ้นเบิ่งตัว
บ่ปุ๋ยอันทุกอย่างก็นี่ขึ้นก็ขึ้นหลายโพดนะปีนี้
มันก็จาก800เป็น1,500มันขึ้นครึ่งหนึงหมดแล้ว
ปุ๋ยยูเรียตะกี้ก็200-300ถึงเนาะ 300 400
ครับ เขาราคาเท่าไหร่วะเนาะ
เขากิโลละจักบาทจะว่าน่ะ
7 บาท
แถว
7 บาทถึง8 บาท
เออนั่นมันไกลกันกับค่าปุ๋ยบ่ล่ะ
เขา7 บาท8 บาทแล้วบัดเฮาไปซื้อกาแฟอันนั้นมันกาแฟอัน
อเมซอน 80บาท
อเมซอนเขาเกือบเป็นร้อย
เท่าไหร่ หลายก็ค่าเขาอีก
เกือบเป็นร้อย
เออ
บัดนี้เฮาขายเขาจักกิโลจังสิได้กาแฟแก้วหนึ่ง
ห่วยโอ้โหมัน
เอา พี่น้องกาบังเอาสิละ
โทษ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 
อันนี้ก็คือความมันบ่กำเกิงบ่ไอ้ความพอดีของการค้าการขาย
ความสมดุลบ่เท่ากัน อืม
พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอไว้วอนรัฐบาล พรรคใดก็แล้วแต่ที่เขามาเป็นคณะสา สร้างบ้านสร้างเมืองก็ขอให้พี่น้องคิดคือจังเว้าแน่
อืม
ยาง
ยางนี่อันนึงผมก็มียางอยู่
นี่บัดนี้เอาเว้าในใจของผมมีอย่างด้วย
มัน กายมาเมื่อวานนี่
เออ
โอ้กายมามือแล่นมาจะหน้าดวง
เท่าไหร่ก็ 17หรือ15
ครับ
17 บาท
เท่าไหร่ตอนนี้
17 บาท
อืมอืมอืม
17 บาทนั่นก็เอาจักกิโลร้อยหนึ่งมันอะไรบ้างเอาทีละ
บ่กรีดตัวสิออกกันไหม
โอ้
ห้วยทอดน้ำตาลมดแดงนี่เด่นนี่
เหรียญบาท ออกมาเหรียญบาทจะเลยตอนนี้
เดี๋ยวนี้จนเศร้ากรีดพี่น้องมันออกยากหลาย
ครับผม
แล้วตัวสิได้กิโลหนึ่ง
พี่น้องครับค่าปุ๋ยบาทเนี่ย
อืม
ปุ๋ยสอบหนึ่งก็จะได้เจ้ากาบางพันกลัว
นั่นปุ๋ยยางกับพันกว่า
ให้ผมนี่อย่างน้อยๆก็3 40 50 สอบ
พูนนะครับพี่น้องโอ้มันจากพันบาทเอา
เอา มันในว่านสองรอบมาเนี่ย
เพื่อ
เอาเจ้ากาบังเอา
ครับผม
ปาล์มคือกัน
อืม
อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้บ่ฮู้จะว่าจักบาทปาล์ม
<laughs> บ่ฮู้ว่าตอนนี้บ่ตัดขายแล้ว
บ่ตัดขายแล้วนะ
เพราะหยัง
เพราะว่ามันแพงเพราะว่ามันถือ
มันถึก <laughs> เรียกว่ามันแพงอยู่
เพราะมันถือ
เออ
บ่
ครับพี่น้องครับก็
เงิน
จังผมไปมองหันมานี่พ่อค้าแม่ขายเขาโอดโอยพูดได้ก็ได้
ครับผม
ว่าคันค้าการเฮ็ดพ่อส่งโตเพิ่นว่า
ครับ
คันสิปาถิ่มนี้เลยก็ยันลูกค้าเพิ่นถิ่มเจ้าของ
เลี้ยงลูกค้าไว้
ก็เลยเลี้ยงลูกค้าไว้
ได้กำไรหน่อยก็ยามัน
ก็สร้างพ่ออยู่โตหาละมือก็ได้แน่หาละมือก็รูปแล้วว่า
ครับผม อืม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 
อันนี้เป็นคำบนของพี่น้อง ขายของอยู่ตามตลาดตามริมทางจังซี่นะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็คือการผลเกิดผลกระทบ
แม่นครับ
ท่านสิ มาในนามใดก็แล้วแต่พรรคใดก็ตามเด้อขอฝากพี่น้องผู้ที่เป็นรัฐบาล
ครับผม
จงทำสิ่งนี้ทั้งที่คือท่านเว้ามา
แม่น
ผมอยากรู้จักได้ว่าพี่น้องคอมเมนต์มาให้ฮู้แน่ว่าพี่น้องเรียกผู้ใด
<laughs> มีบ่มีบ่
อีหลีเด้ให้ฮู้จักได้เลยท่านผู้ชม
แต่อย่าอ่านออกเถอะเลือกใครก็ได้
บ่ก็บ่อ่านออกละกสิกาผู้ใดก็
เบิ่งซื่อๆดอก เออ
บ่แม่นกามาโลดเพิ่นบ่นั่นหรอกผมบ่อ่านออกดอก
บอกคอมเมนต์มาโลด
คอมเมนต์มาโลดให้ผมได้ฮู้แน่นะเพิ่นก็มัก
ครับผม อยากฮู้ว่าเพิ่นมักอันพรรคใด
บ่เพิ่นสิมักพรรคใดนะ
เออใจสิคือกันบ่
คือมักคือผมมักบ่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
มันสิตรงกันบ่ซั่นนี่
ครับผมก็แค่นั้นล่ะครับบ่คือบ่ก้าวไกลในเรื่องการเมืองเพิ่นดอก
บ่ได้ก้าวก่ายในเรื่องการเมืองหาลางคนจะด่าผมอย่ามาด่าแต่ผมบ่ได้เว้าพรรคใดพรรคหนึ่งเลย
บ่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 ฝักใฝ่ บ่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 ครับ
พี่น้องมักพรรคใดก็เรียกไป
แม่นครับ
ผมบ่ได้ว่า
แม่นครับผม
ว่าพรรคมันหลายพรรคแต่จักพรรคนะ
ฮะ
ว่ามันแพ้50พรรคหมดสิ
อู้หลายหลายครับ
60
หรือ60ดิ
ลาว
พูดน่ะ60 ครับ
ประมาณ 60พรรค
ก็เลือกเอาตามที่
ก็เลือกเอา
เบิ่งเอาผู้ใดดีก็ผู้นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็เลือกเอา
ก็ดีสุคนนั่นล่ะ
เอา
แต่ในดีในใจ
ก็สิดีตัวเขาเจ้าจังลงสมัครเนาะ
แม่นตัวดีในใจพี่น้องหั่นล่ะ
แต่ว่าอยู่ในใจพี่น้อง
เออ
มักผู้ใดก็เลือกเอามันผมบ่ได้ไปจับมือพี่น้องกาดอกครับ
แม่นครับผม
แต่ว่าอยากฮู้จักว่าแต่ว่าความคิดที่ตรงกันกับผมบ่นะ
เอาลองคอมเมนต์มาเบิ่งมันสิตรงกันบ่
โอเค
อยากรู้จัก
ครับผม
ก็ตามข้าวกันผู้ชมเด้อเอาเก็บเป็นรุ่นเกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวารก็จะลืมเด้อนี่เด้อ
ครับ ครับผม
สมุนไพรของใหญ่หนาย่านซอยพี่น้องได้ครับ
เนี่ยอันนี้มันอย่างบัดเนี่ย
เอานี่หัวยา
ฮะ
หัวยา
โอ
ซื้อกระปุกนี่แถมหัวยา
้ เออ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 
กินอยู่ในนี่เบิดซะก่อน
โอ้กินหัวยาก่อน
ครั้งละ1ช้อนชาก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็น
ครับ
แล้วก็เบิดแล้วมันสิได้จังมือก็ตาม
อืมอืม
ก็จังไม่กินอยู่ในกระปุกนี่
กินจังไดบัดนี้ในกระปุก
3 วันแรกเช้า2เย็น 2
เออโอ้มื้อละ4 เม็ดซั่นเถอะ
4 เม็ด
สามมื้อแรกซั่นเถอะ
3 มื้อแรกจากนั้นเราลดเหลือครั้งละ1แคปซูล
ครับ
เช้า1แลง1 จนเบิดกระปุก
เออเป็นมื้อละ2 เม็ด
แม่น
ครับ
พี่น้องก็กินกันไปถ้าเมื่อนั้นหันมีหลวงพ่อโทรมาว่าโอ้ยมันคืออัน ระบายหลายแถบยุ่มใหญ่ว่าซั่น
อืมอืม
ผมจึงบอกว่าท่านว่าให้เราลด ให้ลดไอ้
ลดจำนวนลง
คุณภาพโอ้ลดจำนวนลง
ครับ
ลดปริมาณลงนะ
แล้วบัดนี้เพิ่นถามมาอีกว่าอันกินก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
เอาก่อนอาหาร
ก่อนอาหารครับผม
ประมาณ10 นาทีนี่ก็ได้
อ๋อครับผม
10 20 นาทีก็แล้วแต่
บัดนี้ยามกินบัดเนี่ยขอควรระวัง
ขอคนระวังนะ
อ่า
ขอคนระวัง
อย่าไปดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์
บ่ว่าแต่ยาเฮาดอกครับยาโรงพยาบาลยาผู้ใดก็ตามเพิ่นบ่ให้กินเหล้ากินแอลกอฮอล์ดอก
ครับ ให้พักไว้ก่อนผู้ที่กินก็ได้
แม่นมันสิเซาก็ตามมันสิยุบก็ตามเลยนี่เด้อ
ครับ
ห้ามเซากินเด็ดขาด
อืม
กินไปเครื่องปุกเลยพี่น้องสิเซากินเฮาลางคนน่ะเพราะว่าเสื้อมันสิบ่อนตาย
ไปพ้อมาแล้ว
ต้องกินให้หมด
พ้อมาแล้ว ที่รักษาแรกๆ กินไปแล้วมันยุบ พอยุบลงปุ๊บ เอาไปให้น้องกินบัดนี้
เอาไปให้น้องกิน
เจ้าของบ่กินบัดนี้
บ่กินบัด
มันก็ขึ้นคือเก่า แต่ว่า
คือเฮาฆ่าหญ้านั่นล่ะ เอาหายฆ่าหญ้านั่นล่ะ
ครับ
ฆ่าหญ้ามันก็ตายแต่ใบมัน
ครับผม
หัวมันบ่ตาย ฮากบ่ตาย เวลานั้นมันก็เกิดมาคือเก่า
เพราะฉะนั้นกินให้มันหายขาด
กินให้มันเหี่ยวฮอดหัวมันนะ
ยุบไปนี่คือครึ่งเดียวนึงที่นั่น
ให้มันตายฮอดหัวมัน
กินลงไปอีก
ฝากไว้กับท่านผู้ชมเด้อ กับสมุนไพรของยายหน้ายานนี่แหละ ซอยผู้ชม
ครับ
ได้บ่เสียเงินเปล่าครับ
ครับผม
กะเว้ากันมาฟังกันม่วนพี่น้องเด้อ คันเป็นไปได้กะคอมเมนต์มาให้ฮู้จักได้ พี่น้องสิเลือกผู้ใด เลือกพรรคใดนะ
ครับผม
สิตรงนโยบายกับผมบ่
เบิ่งว่าสิคิดคือกันบ่
นะ คือกันบ่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงครับ
ครับผม สวัสดีครับ